สวัสดีค่ะ ป้าชื่อสมจิตวงเสือปีนี้อายุ 73 ปี มาอยู่ฮ่องกงได้ 40 ปีแล้วค่ะ ทุกๆวันป้าจะนิมนต์พระทุกรูปไปฉันเช้าข้างนอกทำแบบนี้มา 8 ปีแล้วค่ะ ปกติป้าจะออกจากบ้าน 6 โมงเช้า มาถึงวัด 7 โมง ใช้เวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมง การออกไปฉันเช้านอกวัดเหมือนพระท่านได้ไปเดินบิณฑบาตปรากฏตัวให้ชาวฮ่องกงได้เห็น คนที่เห็นพระแล้วสนใจพระพุทธศาสนา ป้าก็จะให้นามบัตรไว้ พอถึงเวลาเขาก็จะขึ้นมาวัดเอง ซึ่งก็มีชาวท้องถิ่นหลายคนที่เห็นผ้าเหลืองแล้วได้รู้จักพระพุทธศาสนาอย่างเช่นคุณวิกกี้
我係 Vicky 啊！我3年前咧就喺新蒲崗呢一區返工嘅。咁有一日朝頭早咧，就喺地鐵站一行出嚟咧，就見到迎面見到咧三位師傅。咁三位師傅係着住橙色嘅袈裟。喺香港係從未見過着橙色袈裟嘅師傅啊！咁當時已經覺得好好新奇啊，好好奇啦，點解喺一個工廠區都可以會見到有法師嘅咧？啊，咁啊，之後過咗兩三個月啦，喺一個機緣嘅巧合之下，喺我生活上同埋工作上咧，我就遇到一啲壓力同障礙啦。咁而覺得自己都好需要揾一個適合自己嘅舒緩嘅方法，咁啊，嘗試學習禪修打坐。咁啊，咁啱有個朋友咧就介紹咗我嚟呢個九龍法身寺，因為九龍法身寺咧原來正正就喺我公司嘅旁邊啦，咁又好近啦，咁亦都好方便，咁就咁有緣，咁有一個好嘅機會咧，就上咗嚟學習呢個打坐，同埋聽龍批可以開示。
พอพระฉันเช้าแล้ว ป้าจะไปจ่ายตลาดซื้อผักซื้อหมู ซื้อผลไม้รากไม้ มาทำเพลถวายพระ พอมาถึงวัดก็กราบพระประธาน กราบหลวงปู่แล้วก็กราบคุณยาย จะปัดกวาด เช็ดถูทำความสะอาดวัด ปอกผลไม้ถวายพระตอนเพลสถานที่ที่ป้านั่งปอกผลไม้อยู่ตรงนี้เรียกว่าหอฉันคุณยาย ที่ตรงนี้ไม่เคยว่างเว้นจากการสร้างมหาทานบารมี ทุกๆวันจะมีการถวายภัตตาหารเพลและเลี้ยงข้าวสาธุชน ป้าได้รับบุญแบบนี้ทุกๆวันเลย ใครอยากมีส่วนร่วมในการทำบุญแบบป้าขอเรียนเชิญมาร่วมบุญสร้างหอฉันคุณยายด้วยกันนะคะ เหลืออีก 192 กองเท่านั้น ขอกราบอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ สาธุ